I was just
เอามาคุยกับเพื่อน
อ๋อเวลา ขอไปคืนนะ
ตาย ตาย
โอ้เกิดเกิดรีบเลย
พี่พีขอชุดเต็มกับเกาะเอ้ยชุดเต็มเอามาเถอะ
ได้มาเอามาเอามาหาเลยมาหาเลย
เยี่ยม ดีนะไม่ใช่อยู่กับพี่แม็ก ถ้าอยู่กับแม็กนี่พี่แม็กไม่ให้คืนแน่เลย
เอาเพื่อนไปไวจังอะ ทำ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 
โอ้ยเกิดซ้อนแคนพี่น้อง
เย็ด ดีดีนี่พี่ภูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
พี่ภูอะไรพี่รุ่นเดียวกับผม
ไม่ผม16เอง
เอาเท่ากันนี่หว่า
เอาเลย กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ไหนพี่พีแต่บ้าง
ยิง QBZ ตัวเดียว
โอ้ยถนนแดงเต็มเลย
โชเฟอร์เอารถมารับหน่อย
นะ
ไหนพี่ที่ไหนขอ
เฮ้ยแขนลงไอ้เหี้ยแขนลงเลยแบบนี้ เฮ้ยเอารถมา
อยากจะดิสมากเลยเนี่ย
85ก็ลง 85ก็ลง
รับหน่อยเอารถมารับหน่อย
85ก็ลงแคมป์พีดีแคมป์พีดี
เธอเอารถมารับหน่อย
บอก
เอารถมารับหน่อย
เร็ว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 มารับแล้ว
จะเอาแฟนไหนก็ดีพี่คอยแนม
โอ้ยสนไนก็มา
โอ้หลุด
เฮ้ยกูเห็นสไนแตก พวกเอ้ยมันอยู่สองตัวไอ้ตัวยิงสไน
มันอยู่บ้านไม้
เออเหมือนสไนมาก
พี่ตาย
แต่มันดูดสไนไปแล้ว
ไปไหน ดันแม่งเลยสัตว์
แถวนู่นแหละ
แตก
แถวพวกมันดันไปเยอะๆใช่ไหมพี่
ตัวเก็บไว้ไหนแตก
เฮ้ยแคนเกิดปะ
อ๋อ แอนดี้เก็บไปก่อน
ไอ้เหี้ยหลงตั้งบังเกอร์
เลยคอยแน่เนี่ยขอซิกพอ
ดันไปตัวหนึ่งใครแค้นอ่ะ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ใครแค้นอ่ะดันไปตัวหนึ่ง
เอ้ย ทหารการตัวหนึ่งระวัง